ขอบคุณครับ ขอกรี๊ดยาวๆแบบที่กรี๊ดให้น้องๆเขาได้ไหม ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกๆบ้าน
สุดยอดสุดยอดขอบคุณนะคะ
เก่งมากอ่ะพี่เกทักทายแฟนๆเลยค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่มาเซ็นปฏิทิน แล้วก็เปิดตัวเป็นคู่สุดท้าย <laughs> รู้สึกกดดันเหมือนกัน แต่ก็ดีใจนะครับที่มีงานเซ็นปฏิทินแบบนี้ เพราะว่าทำให้เราได้เจอแฟนๆของเราใช่ถึงจะเป็นแฟนของน้องๆก็เถอะ
จริง ค่ะ
เออเก๋
ครับผม
พี่เกดก็ถ่อมตัวเกิน
ก็บอกแล้วว่าช่วงเนี้ยเขาฮอตนะ เพราะว่าทองอ่ะ45,000แล้วนะ
เออ
ทอง 45,000แล้วนะคะ
ใช่
ไปไกลแน่ๆบอกไว้ก่อน
เออ อ่ะ
ใครอยากสมัครไหมใครอยากสมัคร
ทักทายกัน เรียกแม่กุ้งสิ แม่กุ้งค่ะ
ได้ทุกคนได้ทุกคน
เอานักแสดงด้านหน้า
โอน 500เข้าบัญชีตัวเอง
อ่ะอึบก่อนอึบก่อนทุกคนทุกคนอึบก่อน
และพี่เบลหมดอีกหนึ่งคนค
เสร็จแล้ ว
เย้
่ะ
พี่เบลเก่งมาก
เก่งมาก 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 เก่งมาก
เก่งมาก
เก่งมาก
เก่งมากกู๊ดอ๋อ
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศการเซ็นลายเซ็นวันนี้
คือค้างค่ะ
ปกติเบลจะไปที่อาคารมารีนนท์เนาะ
ส่วนมากจะไปที่ช่องค่ะ ก็มีบางครั้งที่จะออกมาข้างนอกอย่างเงี้ยแหละ ก็เปลี่ยนบรรยากาศดีนะคะ ดีค่ะ แล้วก็แฟนคลับทุกคนน่ารักมากๆเลยเบลรู้สึกว่าแฟนคลับไม่ได้แบ่งแยกเฉพาะกับเมนตัวเองอะแต่ว่า support ทุกๆคน
ใช่
ใช
เลย ก็ขอบคุณแฟนค่ลับของทุกๆคนด้วยนะคะ
ใช่ เก่งมาก
ตบมือให้ตัวเ
ขอบคุณนะคะ
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆอ่า
อง จริง เยี่ยมจริง
อุ๊ยพี่เกดเหลืออีกสอง
เออ
พี่เกดก็ใกล้แล้วนับถอยหลัง
อ่ะ ให้พี่เบลบิวพี่เกตไปเลย
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
เย้
เอออยากได้เพลงนี้
Good boy
พี่เกตเก่งมากพี่เกตเก่ง
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศวันนี้คะพี่เกรซ
ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นเหมือนทุกๆปีนะครับก็คุยกับเบลไว้ตลอดว่าทุกครั้งที่เซ็นปฏิทินนอกจากว่าเราจะได้เจอเพื่อนๆนักแสดงด้วยกันเองก็ยังได้
อืม
เจอแฟนๆทุกคนแล้วก็แฟนๆทุกคนน่ารักมากไม่แบ่งเมนกรี๊ดทุกคน
อ่า
ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ารักครับ happy
ใช่
เสร็จขอบคุณมากครับ
นี่ไงเขามากรีดรับคำชมอยู่
เจอกันใหม่ปีหน้า นะ
มีอะไรอยากจะอวยพ
ปีหน้าเลย
อวยพรปีใหม่เอออวยพรปีใหม่
รปีใหม่ ให้พี่เบลกับพี่เกดอวยพรปีใหม่แฟนๆหน่อย
ได้ค่ะก็ปีใหม่นี้นะคะก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะสุขภาพกายใจแข็งแรงคิดสิ่งใดสมหวังสมปรารถนาทุกอย่างนะคะเฮงๆปังๆค่ะ
อืม อ่า
อ่าสาธ
ฉันจะชุอบแก๊งสาธุจริงๆเลย
อานะอนุโมทนาบุญฮะ
อ่ะ พี่ใหญ่
อ่ะ ก็ปีหน้านะครับสำหรับใครที่ทำงานหรือว่าทำธุรกิจอะไรอยู่ก็ขอให้เศรษฐกิจดีๆกลับมานะจะได้มีเงินมาเปย์เมนตัวเองนะ
อ่ะ
<laughs> ก็ขอให้
มีเงินไปซื้อทอง
ใช่ขอให้มีความสุขมากๆนะครับได้ทำสิ่งที่ตัวเองรักในปีหน้านะครับขอบคุณมากครับ
และเบลล่า
ไม่ต้องสะกิดพอแล้ว <laughs> ค่ะก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะคะที่สละเวลาของทุกคนนะคะมาเจอกับพวกเราค่ะก็ มันไม่เหมือนเดิมเลยอะทุกๆปีนะคะมันมีแต่ความชื่นใจชื่นใจมากขึ้นทุกๆปีก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆนะคะแล้วก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะมีความสุขกันนะคะขอบคุณค่ะ
อีกหนึ่งกล้องค่ะ